สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้เป็นรถ ร็อคกี้นะครับ เป็น สิบล้อ Isuzu ร็อคกี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงนะครับ ก็ใครที่ชอบร็อคกี้นางฟ้านะครับ เครื่อง หก เอช อี วัน นะครับ แล้วก็เพลาเดียวนะครับ ช่วงล่างใหญ่ แล้วก็ กระบะยาว หก เมตร ช่วงยาว หก เมตร กว้าง สองจุดห้า เมตรนะครับ แอร์เย็นเครื่องดีคัสซีสวยนะครับ รถพร้อมใช้งานพร้อมโอนไปเลยทีเดียว ก็คันนี้สามารถจัดแน่นได้ หกแสน นะครับ ฟรีดาวน์ด้วย ใครสนใจนะครับ ไปทดลองขับ ทดลองแล้วก็ดูรถได้ที่โคราชนะครับ รถอยู่ สามแยกไฟแดงตลาดแคนะครับ ก็ใครอยู่ใกล้โคราชก็ลองไปรับชมได้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่สนใจหาซื้อรถ พวกสิบล้อ แล้วก็หกล้อดัมอะไรอย่างนี้ครับ หรืออยากประกาศขายนะครับ ก็อย่าลืมเข้า มาดูใต้คลิปได้นะครับ มีกลุ่ม ให้รับชม แล้วก็ มีคนขายคนซื้ออยู่ในกลุ่มเยอะแยะเลยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามา เข้ากลุ่มกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ